เอ้ย สวย โอ้ย โอ้
กลัวมัน รูปร่าง
อ้าวแต่ไม่ขึ้น 41-37 น้ำเงินนำ
ตอนนี้เวลาไม่เดินนะครับ
อย่าแม่เชียร์ครับขอร้อง อย่าแม่เชียร์
อ้อ
เบอร์13ส่งให้เบอร์ 29 ผ่านรถตั้ดบอลครับ
โอ
ผ่านเบรกมาเลดี้กาก้าขึ้นเล่ อ้าวเป็นฟาวล์
เนี่ย
เป็นฟรีโทนะครับ ลูกโทษ2ลูก ลูกแรก ไม่ลง เบอร์11พาบอลขึ้นมา
42-37
ลูกนี้ จ่ายกลับให้เบอร์69จ่ายมาเบอร์14ส่งให้เบอร์13 ขึ้นโชว์ลูกนี้
เฮ้ย โอ
ไม่ลง
้ย
rebound
ได้โอ้ย
ลง แล้วก็เป็นฝั่ง
อ๋อขอโทษครับ
เป็นสีเหลืองได้เปิดต่อนะครับ ส่งมาข้างนอก ขึ้นชูดลูกนี้
โอ้
คะแนน
42-39จ้า เออเออหลุดไปแล้วออกออกออก เอาสู้
เปลี่ยน
ๆหึ
ที่สุดหล่อพาบอลขึ้นมาลูกนี้จ่ายมาเบอร์13ส่งให้เบอร์19เจาะเข้าไป
โอ้ย
แล้ว
สามแต้มไปเลย ว้าว เข้ายัง โอ้ยเข้าแล้ว42 42
42เท่ากันแล้ว สวยสวยสวย
เลดี้กาก้าให้เบอร์8เบอร์8 3คะแน
ไม
น
่ วู้
เอา rebound ได้
สวยครับ
เจ้าจ่ายพลาดมา
ไม่พลาด
เดอะควีน
โอ้สวย เอา เป็นอะไรทำท่าปวดไหล่จัง
พี่สุดหล่อทำบอลอ่อนนะครับลูกนี้
เขินเลย
ปวดไหล่แล้ว
เดอะควีนจ่ายมาเบอร์8ขึ้น2 คะแนน
เฮ้ย โอ้ย
เบอร์11พาบอลขึ้นมา จ่ายมาให้พี่สุดหล่อเบอร์29คนนี้อีกแล้ว แล้วก็
แล้วก็ปวดไหล่
เข้าไปขึ้น
โอ้ย
อ้าวแต่ยังได้อยู่เบอร์13อ้าวจับไม่ได้มาเป็นบอลบุกของสีน้ำเงินบ้างนะครับ เดอะควีนจ่ายมา3คะแนนของเลดี้กาก้าลูกนี้
ไม่เข้าเว้ยสวย
โอ้ไม่ลง เอาเดอะควีนขึ้น ไม่ลงโอ้
เอ้ยสวย
แหมน่าเสียดายจริงๆเลย
ล้างล้างเลยเอา
เดอะควีนเก็บบอลได้ตรงนี้ ขึ้น2คะแนนไม่ลง
สวย
เบอร์14พาบอลขึ้นมา จ่ายให้พี่สุดหล่อปวดไหล่
มีสุดหล่อคน
ที่ตายล่าง
สามแต้มไปเลย เอา
พี่สุดหล่อพาบอลขึ้นไปเอาโดนบล็อก
โอ้ย เก็บได้
เสียดายจริงๆเลย แต่ยังได้อยู่3คะแนน
สี่เท่า
4-4เท่า น่ากลัวจังเลย
แล้วเบอร์10
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
ครับ
ผ่านนะครับลูกนี้
ตัวครับเป็นตัว
เป็นขอเวลานอกครับขอเวลานอกขอเวลานอกขอเวลานอก
นะครับ
โค้ชผมจับมา
เป็นอะไรอ่ะคนอะไรเหรอ
quarter ที่ 4 แล้วนะครับ
อ้าว
แต้มเสมอกันอยู่ที่ 44 ต่อ 44 นะครับตอนนี้
ไม่ได้ฉี่ตั้งนานแล้วเหรอ
เวลาเหลือที่ 5 นาทีครับ
อะไรวะงง
เบอร์ 13 พาบอลขึ้นมาตอนนี้
มึงเดินไปดูดิ
เออ
เออไป
เฮ้ย
ก็กูเดินไปดูเมื่อกี้
อ้า ได้เหรอ
กูงงเลย5 นาทีเสร็จ เหลือ5 นาที มันเหลือ3 นาที
เบอร์11ส่งให้เบอร์13มาถึงเบอร์1 ฟาวก่อน
เออ อะไรอ่ะ
ทาเวลลิ่ง
อ๋อ ตอนนี้ 44 เท่า
ไอ้เหลือตังโอ๊ต ไอ้ลูกสาวโอ๊ตให้500แต่ว่าตอนนี้เหลือ400แล้ว โดนลูกชิ้นกับกะเพรา แล้วก็น้ำ
เบอร์4จะพาบอลขึ้นมานะครับ ส่งให้เบอร์8
มันมีพวก ขนมอยู่แบบ10 บาทมีอยู่
ส่งให้ เบอร์26ลูกนี้ หมูเด้งขึ้น้สองแต้มไม่ลง
โอ โอ้ สวย
เบอร์1จ่ายมาเบอร์13จอกันมาเบอร์69
วู้
เบอร์69ให้เบอร์13
ซ้ายซ้ายซ้ายวะไม่ไม่ไม่
แล้ว เลี้ยงเองก่อนครับเบอร์1ขึ้นลูกนี้
เออเอ้ยเก็บได้อยู่
สองแต้มไม่ลง เบอร์13เบอร์13แท็ก
อ้าว
อ้าวเสีย turnover นะครับลูกนี้ เลดี้กาก้า
เลดี้
เลดี้กาก้าอ้าว
เอ้ยสวย ว้าย
บอล
เอ๊ะ
กระโดดผ่านขาเลย คือ
อะไรฟิกบอล
เหนื่อยก่อน เหนื่อย 4 quarter ด้วย เหนื่อยก่อน
เบอร์11จ่ายมาเบอร์69
โอ้
เข้ามาลูกนี้
สวยอ้าวไม่ได้
ไม่ได้ ขึ้น
ไม่
มันต้องขึ้นแล้วเขาทำฟาวลงอันนี้มันฟาวเฉยๆวิ่งแล้ว
อะไรวะ
เวลานอกครับ
สวยสวย
ใช่แต่ว่าเขาทำใหม่ เขาทำใหม่ เขายังปูกระเบื้องยังไม่เสร็จเลย ใช่ตอนเนี้ยเขายังปูกระเบื้องยังไม่เสร็จเลย ฝุ่นนี่เต็มอ่ะตรงนั้นอ่ะ เอาที่
เอ๊ะ
อาโป
เบอร์10จ่ายมาเบอร์23เลี้ยงเข้าไปลูกนี้2คะแนน
เอ้
ลงครับ
ย 46 45
19จ่ายฟาสเบรกขึ้นมาให้เบอร์1 อ้าวเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยจานโอ้ทำดีทำดีโอ้ ฟาวเมื่อกี้แย่งบอล
อื้อหือ
ดูขยันเลย มี
เบอร์11จะเปิดข้างให้เบอร์1 เบอร์1 ลอง
ควัน มันน้อย
เอ้ยไม่เข้า
3 คะแนนลูกนี้ไม่ลงแอร์บอล
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ให้กำลังใจเย็น
จานโหมจานโหม
เดอะควีนเอาบอลขึ้นมาลูกนี้จ่ายให้เลดี้กาก้าเลี้ยงเข้าลูกนี้2 คะแนน
เออ474เอ้ย4845
ผมยิงแล้วแบบ
ขอสามแต้ม
เบอร์
นิ่ง
สักลูกดิ
11
จัดอะขึ้นไปอะ
เบอร์11จ่ายให้เบอร์ 13
ไม่มีเขวอะเมื่อกี้
เลี้ยงเข้ากลางลูกนี้ขึ้นเล2 คะแน
แค่ปล่อยตรง
น
เออ4847
ควีนให้บาลอน มาเบอร์ 9เบอร์10
ฮะ
อย่านะอย่าสาม
จ่ายให้กับเบอร์9ลอง3คะแนนไม่ลง
สวย
เบอร์23ลอง แอร์แบน
5057โอ้ยแม่น โอ้อะไรวะ
ทเวลลิงนะครับลูกนี้ เปลี่ยนตัวนะครับพี่สุดหล่อมาแทนที่เบอร์11
สี่เอ้ย 5047
เอ้ยพี่ตี อ้าว อ้าวโอ้ผมไม่เอาไปเดินไปจับมือ
ที่เบอร์4จ่ายมาที่เบอร์9กลับมาที่เบอร์4แล้วจ่ายให้เลดี้กาก้าลูกนี้ เลี้ยงเข้ากลาง หยอดลูกนี้ไม่ลง
ไม่ลงสวย อีกเท่าไหร่อีก2 นาที
ที่สุดหล่อพาบอลขึ้นมา
พี่สลอไปเลย
แล้วขึ้นเล2คะแนนลูกนี้
โอ้ ยพี่สลอ
โอ้ย เล่นแรงจัง
ได้เข้าโอ้ยได้อีกรอบได้ไหม
9ลูกนี้ไม่ลงบาวได้
ไม่มีนิ่งลง
อีกรอบได้ไหม
แล้วพาบอลขึ้นมาลูกนี้เบอร์4จ่ายแต่จ่ายพลาด
โอ้ยสวย
มาที่เบอร์29พาบอลขึ้นมาอีกรอบที่เบอร์ 13 2คะแนนลูกนี้
ได้เหอะได้เหอะ เฮ้ย สวย
950
49-50
ที่เบอร์4จ่ายมาที่เบอร์ 10เอาบอลขึ้นมาลูกนี้จ่ายกลับมาที่เบอร์77กลับมาที่เบอร์10ลูกนี้
ขออีกสักแต้มได้ไหมครับ อย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยไปเลย อ้าว <laughs> ไม่กี่แต้มเอ้ย
1 นาทีสุดท้ายนะครับ แต้มอยู่ที่50-49เบอร์1เลี้ยงเข้ากลาง
โอ้ย
เบอร์23 rebound ได้แล้วพยายามจะเปิด steal เบอร์ 1เบอร์1ขึ้น
โอ้ my god ไม่น่าเลยเฮ้ยสวยสวย ไปอีกไปอีก ฟาว
ใครตัดฟาวไว้อะ เมื่อกี้ ไอ้แบงค์ยิงมาเขาตีไปเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ได้นะ
เป็นลูกโทษ2ลูกของทางด้านสีดำเลยครับ
ไม่อยากต่อให้นาทีเลย ขอสองลูกไปเลย สองลูกไปเลย โอ้ย ลูกหนึ่ง
ลูกที่2
เอ้ย
แต้มเข้าแล้วครับ50-50เวลาเหลือ43วิเบอร์23จ่ายมาเบอร์4 3 คะแนน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
30วิสุดท้ายครับเบอร์ 13
เฮ้ย 30 วิสุดท้ายต้องขอสามแต้มแล้วแหละขนาดนี้
เอาบอลขึ้นมาให้เบอร์69ขึ้น2คะแนนนับ
โอ้ยค่ะหนึ่งแต้มขออีกหนึ่งแต้ม
แต้มหนึ่งนะครับสีดำ
ขออีกหนึ่งแต้ม
เวลาจะหมดแล้วเบอร์9เอาบอลขึ้นมาให้เบอร์4เบอร์4 3คะแนนลูกที่2โอ้ airball เบอร์29 rebound ได้เอาบอลขึ้นมา
ไปเลย ไปเลย
แล้วเข้าลูกนี้2คะแนน 5 วิสุดท้ายครับ3
เฮ้ย
2 1
ชนะได้ไงวะขอโทษ โอ้ เอ๊
นี่จบยังอ่ะ จบเกมแล้วเหรอ
สวยมาก
ใช่
อ๋อลืมถ่ายแต้ม54-53เย้เก่งมาก
ที่เกมเบอร์29ครับปวดไหล่
เย้
ขยะที่ใครบอก